Action 1 2 3โอเคครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โหชื่นใจชื่นใจสาธุ
เป็นไงวันนี้มาดีใจกันไหม
ดี <laughs> แม่เห็นไหมครับคนมีบุญนะครับและเราก็เป็นผู้ที่มาร่วมบุญกัน โอ้โห
ยายไปนั่งเก้าอี้ท้ายนู่นเลย
มาคนไหนว่างบอกให้ยายนั่งหน่อย
ว่างไหม
คนไหนตรงไหนว่างช่วยยกมือหน่อยเก้าอี้ตรงไหนว่าง
ด้านนี้ยังว่างครับด้านนี้ยังว่างเยอะครับ
มาเลย
ตามีได้นั่งยัง ตามไปเลยคุณตา
ให้ทุกคนจัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบ อยู่ในแถวคุณยายสวัสดีครับ จัดระเบียบต้องนั่งอยู่ให้เรียบร้อยนะครับ คุณยายเดินหน้า คุณยายเชิญเลยครับ เชิญเลยครับคนที่มาขออนุญาต มา จะแจกบัตรคิวเลยนะครับนั่งเป็นแถวๆให้เรียบร้อยนะครับ จัดระเบียบในแถวให้เรียบร้อยแถวไหนเรียบร้อยก่อน นะครับแถวที่หนึ่งนะครับแถวหน้า มาก่อนนะครับ แถวที่สอง ให้เป็นระเบียบการทำพิธี
ที่เราเจอกันทุกปีเพราะว่าเราทำบุญด้วยกัน
นะครับ ทำบุญอุทิศให้กับบรรพชน ญาติ
ไปวัดกินข้าววัด
และดวงวิญญาณไร้ญาติที่ตกทุกข์ได้ยาก